บอกชื่อแกได้ไหมล่ะ เรียกว่าอะไร เอา <laughs> กูพิมพ์ข้างบนเป็นลงข้างล่างเฉยเลยอะไรอ่ะเอา ชื่อสมปอง สมปอง สมปอง ดีไหมวะ ชื่อนี้ช่องชื่อแบบเอาภาษาญี่ปุ่นดีวะ โอ้ย โอ้ชื่อนี้แหละเรื่องหน้าตาตัวเองอะ โคตรดุเลยโคตรดุไม่พูด ไม่ตาขวางยังวะ จะไว้ถั่วอย่างนี้ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอา แรนดอมได้ด้วย โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก ไม่หน้าตามันเริ่ม โอ้ อ้าว อุ้ยได้เป็นอิสระแล้วไปนอนต่อเอา ไม่ได้ <laughs> นอนต่อไม่ได้เหรอ นอนไม่ได้กูนั่งแม่เลยกูนั่ง เมื่อยดี เหี้ยอะไรไม่รู้ เก็บแม่งหมดเลย ขโมย โดนที่สองกูเอาไอ้สัส โดนไปหมดเลยพัดลม หนังสือดีๆงั้นเอาไปขายได้ ขอบคุณมากเลยด็อกเตอร์ขอบคุณมากเลยด็อกเตอร์มิเชลที่ให้ของทั้งหมดนี้แก่ผม โอ้ยนี่ห้องน้ำ ขี้ได้ไหม เฮ้ย กูทำอะไรลงไปเมื่อกี้กูทำอะไร อือหือกูรู้เลย กูรู้เลยเหี้ยเสียงซดอย่างดังเลยเอาใหม่ดิน่าจะ อร่อย อร่อย เยอะแดกน้ำส้วมแล้ว ขอบคุณมากเลยฮะด็อกเตอร์มิเชลแค่นี้บ้านมันก็โล่งแล้วเยอะกู <laughs> วาวไปหมดบ้านแล้วอ่ะมองหน้ากู อ๋อ จ้าแสงแดดจ้าซะเหลือเกิน อุ้ย ทำไม <laughs> ทำไมมือกูแดงอย่างนี้วะเนี่ย สวัสดี <laughs> ข้ามาดีไม่ได้มาดุร้ายอะไร มาดี เดี๋ยวข้า <laughs> ชีวิตนี้คือจะไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหมมาคุย หาเศษขยะแล้วก็ ขโมยของชาวบ้านเขาไปขายไปแดกเปิดต่อยลังไว้แล้วอุ้ย เฮ้ย อุ้ย เชี่ยไปยิงกูแล้วขอโทษครับผมแค่ โอเค <laughs> ขโมย โอ้ใครขโมยกล่องส่งจดหมายเอง ไม่งทำงี้กันเลยอ่ะ อุ้ยยิงยิงเข้าบ้านแม่ง มึงยิงกูใช่ไหมสัตว์ขโมยแม่งเลย อุ้ยอุ้ย จะเอากูจะเอากู มึงอยู่ไรแดดเหรอ จะเอากูใช่ไหม เอาของมาเอาของ ได้ข่าวว่าตุนไว้เยอะตุนไว้เยอะ เมื่อกี้ยังยิงอยู่แล้ววิ่งหนีกูทำไม มีขึ้นมาเอา ปืนมันก็มีมึงกลัวหมัดกูแล้วเอา เจ๊ไหนๆก็ไปละขอของทั้งหมดนี้ไปเลยแล้วกันขอบคุณมาก นี่ร้านขายเลย ขายอะไรไม่รู้ก็ขโมยของขายเลย ขายอะไรครับ น่าสนใจมากเลย ไม่เห็นใช่ไหม โหโห ไม่เป็นไรผมยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไม่เห็น น่าสนใจมากเลยของแต่ละอย่างฮะ มีเล่ เฮ้ย ชิปหายแล้ว ชิบหายแล้ว เชี่ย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  แม่งรู้ตัวแล้วแม่งรู้ตัวแล้ว แม่งรู้เลย แม่งรู้แล้ว ผมขอโทษครับผมแค่เห็นว่ามันสวยดีผมก็เลย อยากได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่ช่วยกูยิงกูอีก ยิ่งกว่ายิ่งกว่า ยิ่งกว่า กูไม่น่าไปขโมยของไปเลย โอ้ยก็ได้ของเยอะเหมือนกันนะ อุ้ย โอ้ยกูจะเข้าร้านไปขโมยไปอีกรอบไม่ให้กูแล้ว ไม่ไหวเลยนะ ชักจะไม่ไหวแล้วนะ นี่ปืนที่กูขโมยมาเนี่ย เป็นตัว เอาไม่มีลูก ไม่มีลูก
Goodbye.
เอา ยังไม่ทันยิงเลย เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้เหี้ยเพื่อนมึงตายแล้วมึง ดูดบุหรี่เฉยเลย เมื่อกี้ อะไรวะ เหี้ยเล่นระเบิด <laughs> เล่นระเบิดมือขาดตายเลย ดูจากการตายจากสภาพศพแล้วน่าจะคอหักตายครับ โทรหาใครวะ โทรเรียกใครวะเนี่ยพยาบาลเหรอ โอ้โหมึงเรียกแท็กซี่ <laughs>